สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็กลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้า พาพี่น้องขึ้นเขาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ เบิ่งนำกันจ้าว่าเฮาสิหมานบ่ พอได้เก็บบ่เจ้เห็ดอะ หลังจากที่เฮาก็หมานมาซุมื้อเนาะจ้าพี่น้อง ไป ลุ้นไปนำกันเลยจ้า อ๋อ นี่พี่น้อง เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายนะจ้ะ สองดอก ขึ้นไปนำกันต่อจ้ะพี่น้อง ผู้ร่วมเดินทางจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ลุ้นไปนำกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งสาด จักสิเอาได้บ่ดอกพี่น้องเอ้ย เป็นไดดอกตูมเพิ่นก็คือเป็นเหี่ยวๆ แบบเนาะ อ๋อ ใส่ได้อยู่
โอ้ มันมีแนวเจาะเพิ่น
โอ้
ได้ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง โอ้ ท้องดำสิเราบ่เอาดอกเด้อพี่น้อง มันขม งามปุยลุยเลย
โอ้ มันเข้านี่ พุ่นน่ะ
เก็บไปทีละดอกก่อนพี่น้อง
ปกติมีหมู่ด้วยเหรอเพิ่นเนี่ย
แม่นอยู่
โอ้ย เห็ดผึ้งแซ่บ เห็ดหาเลยดอกหนึ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ
ไปทีละดอก เทียบพอหมู่ เห็ดผึ้งสาดอีกแล้วพี่น้อง
ดอกนี้แหละพี่น้องเนาะ นี่ดอกหนึ่ง
ดอกนั้นเป็นจั่งใดบุ
ลองจ่อย
ไปแล้วดอกนี้
เป็นสงสัย โอ้ย
โอ้ เป็นเสื้อ เป็นเสื้อ ดอกน้อย
ๆ สองดอกต้น
พี่ดอกงามๆ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่เฮา สองดอกอะ ดอกหนึ่ง ขึ้นในสีพี่น้อง ใส่ได้เยอะนะ ดอกหนึ่งพี่น้อง มันมีหมู่เถอะล่ะ
บ่ทันเห็น
โอ้ หมู่แล้ว
<laughs> หมู่ดอกน้อยๆ นะ
แดงพี่น้องนะ
พอแล้ว พอแล้ว บาดนะ สี่ดอก โอ้ ห้าแล้ว
ติ จักดอกก็ดีหมดแล้วพี่น้อง ก็ถ้าเต็มตา
เอาไปจังได๋ขาเพิ่น ออกแล้ว ออกแล้วมานะ โอ้ย เดี๋ยวหาดอกละจุ่มเลย โอ้ย มันแล้วพี่น้อง ว่าบาดนี้เห็ด ปล่อยเห็ดเผิ้งแดงแล้ว
เผิ้งแดงขาลาย
โอ้ นี่ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย เห็ดแซ่บๆ
ฝั่งนี้ออกแตะโดนแล้วพี่น้อง จนดอกใหญ่เบิด พูดเห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง
นี่เป็น
งามเด้อ
โอ้โห ยังนะ
ยังจ้ะ ที่เขากินไป
โอ้ หลายดอกอยู่เนี่ย มัน
ออกจนว่า
เป็นจังได
ดอกใหญ่เบิด สามดอกสี่ดอกเดียว ปาดจวดโลด ปาดเงานี่พี่น้อง
เอา พอได้อยู่
ดอกนี่ ขามาจอยน่ะ
บ่สมบูรณ์ครับ โอ้ แซ่บ ขาเหนียวนะ
ถึงเขา โอ้โห พี่น้องเลย ดอกโคตรดอกโค
โอ้ย
บ่ได้มาเอาตอนเป็นตุ่มเลยพี่น้อง เลยแต่ดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ นั่น อันนี้ นี่ค่ะ
โอ้ ขาแตก
ดอกนี่ ดอกนี่
โอ้ งาม
สองดอกบ่ ดอกหนึ่งบาน ดอกหนึ่งตุ่มพี่น้อง
โอ้ นี่ดอกนม นี่คือกัน
ก็สิไข่แน่อยู่ บ่บานเบิด ยังมีอยู่ต่อมมองๆ
โอ้ แม่นอีหลีอะ แม่น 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 คือดอกใหญ่แล้วล่ะเนาะ
ใหญ่แล้วนี่ว่ะ เห็ดดอกใหญ่เบิดล่ะ เพิ่งเขาค่ะ งามพะโล้เขางาม งามกว่า
คือมีดอกเดียว
พี่น้องนี่คือมันตัวงาม งามเทินเทินเลย
ป๊าดตัว
ปานนกยูงเห็ดเผิ้งเขาเด้อจ้ะเนี่ย บ่เห็นนี่ดอก
เผิ้งอีหยัง เผิ้งตอง โอ้ย เฒ่าจ้อย
นี่พี่น้อง อีกสองดอก
อันนี้บ่เฒ่า
ก็ได้บ่
ได้อยู่
แหลงามดีขนาด นี่ดอกเดียวจริง
น้องว่า
พี่น้องเอ้ย มันแม่นอีหยังบัดนี้
เชื่อถือเห็ดเผาะ
จับมาเบิ่งดู
เนี่ย แม่น เนี่ย
โอ้
ของแท้เลย
มีจักอันหนึ่งก่อน มีโคโลผู้เดียวนี่บ่ สั่งว่าเห็นแล้ว มีอันเดียวอีหลีนี่บ่ โอ้ย นี่พี่น้อง แม่นแล้ว แม่นแล้ว สามไข่ สามไข่ อ่อนอยู่เด้นี่เนาะ
อ่อน นั่น พี่น้อง พอแล้ว
มัน โอ้ย ก็น้อย
นี่
น้อยอยู่
ไม่ได้น้อยอยู่ โอ้ นี่ ตัวนี้ โอ้ ใหญ่แล้วบาดนี้พี่น้องเลย
ทั้งน้อยทั้งใหญ่ โอ้ มันเคลียร์ขึ้นแล้วเนี่ยก็ตายอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ย เอาฝังไว้ก็สิใหญ่อยู่ ฝังไว้เด้อ เชื่อถืออีกแล้วพี่น้องเลยเพี่ ถ้าไข่น้อยอยู่
ทั้งนี้ น้อยก็เอาแล้วนะพี่น้อง ถึง โอ้
เนี่ย
สิได้ป่นอยู่บ่เฮานี่
อันนี้ไข่น้อยอีกละ มันหลีอยู่เนี่ย เนี่ย เออ มีแต่ไข่น้อย
ๆ เห็ดเผิ้งอีกแล้วพี่น้อง โอ้ อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายตัวนี้ เก็บเลยได้ดอกนี้
โอ้ สามดอกดิ สามดอกพี่น้อง เอาบ่
ใส่ได้อยู่ ขาลาย ขม พี่น้องเอ้ย จุ่มบ่เห็น
จุ่มก็เลยสิบ่เห็น
เผิ้งแดง ดอกเดียว พี่น้อง ไปนำเฮาได้บ่เนี่ย
จังหวะ โอ้ ไปแล้ว
เบิดสิทธิ์ เบิดสิทธิ์ เบิด <laughs> ดอกพี่พี่น้อง
เออ ดอกนี้ใช่ไหม ครับ บ้านดิ
บาด ดอกตูมงามปานนี้ จะไปนำกันได้บ่เนี่ย
เอาได้อยู่
เออ ใครเนี่ย ไปสู่ใครเนี่ย แกงกะหวานพี่น้อง แซ่บ พอแล้วพี่น้อง พอแล้วจ้าบัดเนี่ย บาน บานก็เอาคือเก่าละจ้าเนี่ย เห็ดระโงก สิแม่นตัว เดี๋ยวไปหาต่อก่อน ก็สิเริ่มออกแล้ว
โอ้ย บ่ว่าดอก บ่เปื่อยบ่ดอก
เด้อ
อันนี้ยังตัวอ่อนบุ ตัวมันดำ
สองดอก
อีกคู่หนึ่งยางงามเลยพี่น้องเลย โอ้ นี่ก็งาม เอาแบบนี้เลย
โอ้ ขาเอาอยู่พี่น้อง ผึ้งสัตว์ ละโงกแล้วพี่น้อง ได้สองอันนี้ก็ให้ละโงก
โอ้ จ่อยหลายพี่น้องเนี่ย
ทีละดอกกับทีละดอกนี่นะพี่น้อง ทีละดอกไปทีละดอกมากก็สิเต็มตัวตา เอาละละ ก็อีดีนะพี่น้อง สองดอก ปาดขาเนี่ย ท่อนไม้ทับแล้วไว้ เห็นอีกแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นบ่
นี่ก็ได้ หนึ่งดอก โอ้ มีหลายดอก
สามดอก
โอ้ เป็นไงเนี่ย
อันนี้แวบเลย
โอ้
ยังกัดเพิ่นบ่เนี่ย
โอ้ สากคอก็ได้เนาะ โอ้ย ได้สองดอกนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะ โอเค โอ้โห พี่น้อง
ออกไปจังได๋ล่ะ น้ำหายากแท้
น้ำจนเหนื่อยจนล้าเนาะ ไอ้นี่หยังเนี่ย โอ้ มันแวบ อุ้ย นี่ นี่
อ้าว มาอีกแล้วพี่น้อง
นี่
อยู่ใกล้ๆ กัน นี่ นี่ ไข่หนึ่ง
โอ้ กระตาตั้งอยู่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย แตกๆ อยู่
แม่นแม่น
นี่ พอแล้วบาดนะพี่น้องเอ้ย มันจะไข่น้อยเนาะ สอง
โอ้
นั่น มันนี่ได้หา
ทางนี้ก็มีแต่ลุ้น
ไข่น้อยเพิ่น ต้องหาหม
มันบ่อยู่ขา มันอยู่ตีนไปเลย มึงดู โอ้ สิได้แกงบ่พี่น้อง เห็ดเผาะก็ได้ สองดอกพี่น้อง เห็ดก็อยากออกอยู่ มันบ่ซุ่มเนาะ
แม่น
ซุ่มบ่ ซุ่มอยู่หั่นล่ะ แต่มันซุ่มบ่ทันน่ะพอปานใด คือสิรอฝนใหญ่ล่ะท่า ยามใดสิลงดอกพี่น้อง ฝนก็ได้ ตกเพาะแน่ๆ ดอกตูม
ได้ดอกตูม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ตูม เอาแล้วค่ะพี่น้อง ก็มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ หมานเกือบเต็มตาคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ก็ได้ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งแดงเนาะ เห็ดระโงกเฮาก็ได้สองดอก ใส่เห็ดเผาะเฮาอยู่ไส
อยู่นี่เด้เห็ดเผาะ
ก็ได้มีเซอร์ไพรส์อีกเนาะพี่น้อง ได้เห็ดเผาะ
เห็ดปนอยู่
ก็ได้กำหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะ
ได้กำหนึ่งอยู่
ก็สิเริ่มออกคือจังใดผู้จ้ะ เห็ดเผาะก็ได้ หมานอยู่ดอกเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเฮาสิได้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะ มีผักออกแบบจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้เฮาสองคนเนาะค่ะ จังใดก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละจ้ะพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องไปลุยอิหยังหม่องใดหมานหยังเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนลากลับบ้านก่อนจ้ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ